รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
ปีนี้นะคะเข้าปีเสืออย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะดุกับปีที่แล้วหรือเปล่า
คุณผู้ชมค่ะอย่าเครียดค่ะ ยิ้มเข้าไว้ค่ะ ความสุขเริ่มต้นที่จิตใจเรานะคะ ต้องเริ่มคิดอะไรดีๆค่ะ เพื่อต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงค่ะ
และแน่นอนนะครับในปีใหม่นี้ราศีไหนจะรวยรับทรัพย์นะครับวันนี้มีคำตอบแน่นอนครับ
ปีวัวผ่านไปปีเสือเข้ามาจะปีไหนๆแต่คนรักของผมก็ยังเป็นคนเดิมนะครับ
โอ้ยตายแล้วหวานแสบคอเลยนะคะ ไปเผือกร้อนตอนบ่ายกันดีกว่าค่ะ
All New Isuzu Mu X.
ต้องบอกว่านี่เป็นวันทรงชัยนะคะ เพราะเป็นศึกช้างชนช้าง เมื่อดีเจแมนมาเจอกับหมอช้างทศพรที่โรงแรมหัวช้างเฮอริเทจกรุงเทพ ช้างมากันเต็มๆเลยค่ะพูดถึงที่โรงแรมแห่งนี้ที่สไตล์การตกแต่งไทยร่วมสมัยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของการเข้าพักด้วยทำเลที่ตั้งอยู่กลางใจเมืองเชิงสะพานหัวช้างใกล้แหล่งช้อปปิ้ง สะดวกสบายอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ ปีที่แล้วนะคะน้องแมนของเราหรือดีเจแมนเนี่ยทำทะเลภูเก็ตในลุกเป็นไฟค่ะไหนน้องแมนค่ะ
ครับพี่
เล่าทริปภูเก็ตให้ฟังหน่อยสิคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงลุกเป็นไฟขนาดนั้น
ไม่มีอะไรเลยครับ ก็ไปเที่ยวกับครอบครัวนั้นเอง แต่ว่าแค่ภรรยาใส่บิกินี่แค่นั้นเอง
เออ โอ
แล้วผมก็ใส่กางเกงว่ายน้ำแค่นั้น
้
เอาทำไมทำไมพอบอกภรรยาใส่บิกินี่คุณก้องไม่มีอาการอะไรเลย
เอาพูดใหม่สิ
เออภรรยาใส่บิกินี่
เออ
เออแต่ผมใส่กางเกงว่ายน้ำ รู้เลยนะว่าพี่ก้องเขาชอบอะไรอ่ะ
อ่า
แล้วคุณก็ไปถ่ายริม
คือเขาก็มี reference ของเขาครับรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปถ่ายก็เล่นกับลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติพี่ไม่ได้รู้เป็นไฟอะไรอืม
อืม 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 อืม
แต่จริงหลังจากคลิปนั้นเนี่ย
อืม
ทุกคนก็ลุ้นนะว่าน้องเวทมนต์เนี่ยจะได้น้องคนใหม่หรือเปล่า
นี่ไงก็เลยต้องมาที่นี่ผมก็ต้องดูฤกษ์เพราะว่าคนนี้เขาดูให้ผมทุกอย่างตั้งแต่แต่งงาน
อ่า อาจจะมีน้องเกลียวคลื่นหรือ
โอ้โห
โอ้โห
น้องหรือน้องหอยเม่น
น้องทรายน้องหอยเม่นดิยังไง
อันนี้เรากล่าวไว้เลยว่าอยากได้ลูกชายครับอยากได้ลูกชายอีกคน
ทำไมหมอช้างถึงเกี่ยวข้องกับการมีน้องเวทมนต์
มันเป็นเรื่องเหตุบังเอิญมิมีบนโลกใบนี้
คือ
ใบเตยเนี่ยเขาจะเชื่อพี่ช้างมากก็ตั้งแต่เลิกแต่งงานผมพี่ช้างดูให้หมดแม้กระทั่งทะเบียนรถผม
อ่า
อ๋อ
นะครับผมแต่ว่าพี่ช้างเนี่ยไม่ได้ซื้อให้นะบอกเลขแล้วไม่
บอกเลขบอกเลขบอกเลข
แล้วแล้วคุณแล้ว
แล้วแต่ละเลขที่บอกได้โหดว่า
แล้วคุณเจอไปเท่าไหร่ แล้วคุณ
สองแปดอย่างนี้
โอ้โหเท่าไหร่ล่ะนั่นน่ะกี่กี่แสน
โอ้แต่ผมใช้ความน่ารักของผมครับเข้าหาผู้ใหญ่มันก็
อืม
อ่า
เลยไม่ได้แพงมากมายคือของพวกนี้มันต้องหา
อ่า ใช่ใช่ใช่
ถ้าเรารีบเนี่ยมันจะแพง
โอ
อ่าอ่าถูก้ต้องประโยคนี้ดี
ดีถ้ามันรีบ
อ่าถ้ารีบถ้ารีบแล้วแพง
ใช่ครับต้อง
สองแปด
อ่า
ใจเย็นๆอ้าว
สองแปดดีไงคุณหมอ
คือคนเนี่ยอธิบายก่อน
อืม
เลขอ่ะบางตำราเนี่ยไปกลัวเลขแปด
อืม
อืม
บางทีเราไปเปิดตามเว็บเว็บอะไรเงี้ยพอเป็นเลขแปดพระราหูโอชีวิตแย่ๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้พระราหูมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ อืม อืม
อืม
เมื่อก่อนอ่ะน่ากลัวคนราหูเข้าเนี่ยคือต้องไปต่างประเทศ
อืม
อ่า
อืม
ซึ่งเป็นไข้ป่งไข้ป่าอะไรกันมา
อ่า
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้เราจะติดต่อต่างประเทศเนี่ยไม่ต้องไปต่างประเทศก็ได้
ครับ
ออนไลน์ก็มี
อ่า
อืม
พระราหูหมายถึงเรื่องการเงินนะ
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยสองแปดเนี่ยถ้าเป็นแบบอย่างฮ่องกงนะ
อืม
อืม
เป็นทะเบียนที่แพงติดอันดับหนึ่งในสามที่แพงที่สุด
ต้นต้นมากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งหก
โอ้เหรอ
มากกว่าหนึ่งหกแปด
แปดอีก พี่ช้างบอกเราก็เลยโอ้โหดีใจ
อ่า สองสองถ้าฮ่องกงเนี่ยหยี่มันแปลว่าง่าย
ยี
อ่าแปดก็เหมือนรวย
ยียีโปย
อ่ารวยง่าย
อืม
อยากได้บ้างอ่ะไป
ๆฮะ
อืม
ไปเอาจากไหนมา
เดี๋ยวขายต่อสิบล้าน
ว้าย
อ่า รีบไหมล่ะ
มันมีช่วงหนึ่งที่ก็บังเอิญอีกตอนนั้นเหมือนเราหองระแหงจะเลิกกับใบเตยก็ไปกินข้าวกันเหมือนว่าจะไปคุยบางอย่างสักเรื่องหนึ่งเจออาจารย์โดยบังเอิญหลังจากนั้นเนี่ยใบเตยก็ลงรูปพี่ช้างก็อะไรก็ไม่รู้ก็เท่ากับว่าเหมือนเรากลับมาคืนดีกันใหม่
อืม โอ
โดยที่มันไม่ไม่ใช่ดวงหรืออะไรนะแต่ว่าไปเจอเขาโดยไม่ได้นัดหมายกันตอนนั้น
้ พี่แล้วเลิกแต่งยังไง
เลิกแต่งก็คือถามพี่พี่ช้างหมดเลยว่ากี่โมง
เลิกสวมแหวนเลิกพิในใน
นะครับ เลิกสวม
อื
ในพิธีการต่างๆ
แหวน พิธีการอะไรอืมอาจจะแรงหน่อยแต่ดีมาก
ม อืม เอออย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดต้องแต่งหมอดูด้วยนะ
ฮะเลิกรอลิงใช่ไหม
เลิกไงเลิก
เลิก
เลิก
เรา
เลิกแต่ง
เลิก
เขาบอกคุณแมนก็ลงไอจีว่าช้างอยู่กับผมตลอดเวลา
นามสกุลเราเป็นตระกูลช้างอยู่แล้ว
อ๋
เออ
แล้วเราก็ชอบพี่ช้างก็จะชอบมากดไลค์เวลาผมไปอาบน้ำช้าง
อ อ่า
เลี้ยงช้างผมชอบทำบุญกับช้างบางทีผมก็จะไปเกาะช้างหรือว่าที่ไหนที่มีช้างแล้วผมชอบไปขี่ช้างพัน
โอ้ขนาดหมอยังหมอช้าง
ใช่
วันนี้เราก็
เออ
ใช่
สัมภาษณ์โรงแรมหัวช้างอ้า
ใช
เอ่อ
ย
ไม่คือ
คุณแถมคุณก้องนี่เปิดหน้ากากมาเป็นสิวหัวช้างด้วย
ใช
ไม่เป็นไม่เป็นมา
่
โอ้ครบเลย
ครบเลยและขนาดของผมก็เท่าช้างนะฮะ เท้าครับพี่อดีตนี่คือตระกูลคุณแม่เนี่ยเป็นคนเลี้ยงช้างแต่รัชกาลที่สอง
อ๋อเหรออ๋อ
อ๋อ
ใช่
กุญชรนะทยาเนี่ยเหรอ
นะ มันมีเรื่องราว story ไปเรื่อยๆว่าว่าคุณเจ้าคุณปู่เจ้าคุณตาเป็นเชื้อสายที่ดูแลช้างตั้งแต่รัชกาลที่สอง
ถึงมีอ่าอ่า
เขาบอกว่าหมอช้างเป็นคนบอกเองว่าดวงคุณกับคุณใบเตยสมพงษ์กัน
พี่ช้างเนี่ยเขาไม่ได้มูสุดทางแต่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักวิเคราะห์เวลาเราเราคบกับใครแล้วเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้อยากจะเลิกหรอกเราก็อยากจะมีชีวิตที่ดีกับกับคนคนหนึ่งที่เราอุตส่าห์คุยมาตั้งนานอ่ะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ได้เห็นแล้วว่า
อืม
มันมันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเยอะแยะมากมายถ้าใจเราแบบพร้อมที่จะเป็นผู้นำครอบครัวคือพูดง่ายๆถ้าเราหยุดเจ้าชู้ครับผู้หญิงก็โอเคหมดอ่ะ
อืม อืมคุณหมอ
แล้วหยุดหยุดหรือยังตอนนี้
ยังครับพี่เอ้ยหยุดแล้วครับพี่หยุดแล้วครับหยุด
ชีวิตหลังแต่งงานคุณเป็นไงบ้าง
ดีครับแต่ว่าเมียก็ด่าตลอดเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ในการอยู่ในบ้านหมายถึงว่าเข้าห้องน้ำห้องท่าเสื้อผ้าอะไรไม่ค่อยจัดให้มันสะอาดสะอ้าน
ผู้ชายนะผู้ชาย
โอ
ใช่ครับ
ส่วนมากก็เป็น
้
ใช่ครับ
อย่างนี้นะ
แต่คนนี้เขาไม่ด่าคุณแน่เขาจะร้องเพลงเขาอยากเป็นมือที่สามเขาจะเขาจะร้องเพลงคุณฟังทุกวัน
ใครครับ ฮะ คุณหายผมสักคนได้ไหม
มีมีคนอยากไปเป็นมือที่สาม
เออ
จริงเหรอ
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
อ่า
ไหนอ่ะอ๋อสวัสดี
สวัสดีค่
อ๋อ
โอ้
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้
ครับ
สวัสดี
นี่
คุณอะไรกันคุณเจอ
ค่ะ
โอ้
อะไรกันอ้าย
อุ้ยตายแล้ว
โอ้โหอะไรนะครับ
ตายแล้
สะดุดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสะกดจิตกันนะ
วโทษโทษโทษนะคะโทษนะคะ
ค่ะ
เออเออ
สะกดจิตก่อนเดี๋ยวก็นอน
ขาใหญ่จังเลยนะคะขาใหญ่มากโดนไปนิดเดียวเท่านั้นเอง
สวยคนนี้
เออ
ขาไม่ธรรมดาเลยโอ้โหมาคือ
เออ
โอ้
มามากนะคะ
โอ
อืม
อ่
้
ภรร
า
สวยไหม
ยาด่าเหรอคะ
ใช่ครับด่าตลอดทำยังไงดี
ตายแล้วคุณก็มีภรรยาเป็นนั นักร้องถ้าคุณไม่อยากโดนภรรยาด่า
อืม ครับ
ต้องหาภรรยาที่เป็นใบ้
ครับผม
เพราะว่าดิฉันยืนฟังคุณมาสักพักแล้ว
เดี๋ยวก่อน คุณ
นึกถึงสามีมากคุณ
คุณให้ภรรยาเป็นใบ้จะบ้าเห
คุณด่าสามีบ้างไหม
ดิฉันก็คือบ่นเหมือนกันเลย
รอ ผู้หญิงอะเนาะรักกันเนาะ
ก็คือแบบว่าเราก็คือไม่การไม่ชอบการถอดกางเกงในแล้วออกมาเป็นทรงแอนตี้แอนอะไร
อ๋
อ๋อ
เงี้ย
อ๋อ
อ
เรา
Pretzel
เป็นเลข
อ่
เกงในเป็นรุ่นเป็นรุ่น
แปด
า
infinity
Pretzel
infinity เราไม่ต้อง lucky ขนาดนั้น
เล็ก เป็นลายมงคล
ใช่
น้องหนวดนี่ก็จะหน้านางจะจะทรงผมนะเขาก็จะเซอร์เซอร์
เราก็คือรู้สึกว่าเช็ดตัวแล้วผ้าเช็ดขนหนูมันก็ต้องแขวนไว้ที่เดิ
อ่
ม
แล้วมันอยู่ที่ไหนปกติฮะ
า
เอามันก็อยู่ไปทุกที่เลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เช็ดผมก็ควรเช็ดให้มันตรงนั้นไม่ใช่คุณแบบใส่เสื้อแล้วน้ำยังหยดออกจากผมอยู่เลยอย่างเงี้ยอ่าได้
อ่าผู้หญิงอย่างนี้เซ็กซี่นะดูเหมือนดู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 ปุ๊บปุ๊บแล้วก็จับปั้มก็
อืม
แหมคุณ
จบละยิ่งอย่างเงี้ยนะดูเป็นดูเป็น
จับป้อม
พูดเป็นเล่นตรงนี้มีระเบียงนะคะ
บอสอย่างเงี้ยอ่า
ออกไปดูวิวไหมคะ
มีรูปช้างด้วย
มีรถไฟฟ้าผ่านด้วยค่ะ
นี่
อย่างนี้ทั้งหมดผู้หญิงเนี่ยบนบนบนปุ๊บ
คุณชอบแบบนี้เหรอ
เสพสังวาสปุ๊บก็รักเราทันทีเลย
อู้อู้เสียใจ ฉันฉันชอบฉันชอบคุณหมอขาชอบศัพท์คำนี้มาก
เป็นคำศัพท์ที่ดีมาก
อ้าวมันต้องสร้าง
เลยอ่ะ
ค่ะ
ชีวิตอะมัน
ฉันไม่
เออ
หลายๆปีเราก็เราต้องไม่มองข้ามเรื่องนี้
อ่าเรื่องจริงเรื่อง
เออ
มันต้องยิ่ง
จริง
จริง
อร่อยมันก็ต้องยิ่งโหด
สำคัญสำคัญ
ๆวันนี้ชอบ
บ่นนักใช่ไหมก็ยอมแล้วยอมสักประมาณสองสามวันอ่ะเดี๋ยวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
อุ้ย เหมือนคุณสามีเลยถามบ่นนะใช่ไหมแล้วเขาตบเป๊กเนี่ยสู้มือมากนะคะ
ครับ อ่า ยังไงฮะ
นะ
โบท็อกคุณหมอดี
มันเด้งมันเด้งสู้ถามนิดนึงคุณหมอสองคนนี้ค่ะดวงคุณแมนคุณเป็กกี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เอาราราศีคุณเป็กกี้ก่อนแล้วกันนะครับเขาเกิดราศีเมถุน
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับ
ถามนิดนึงคุณหมอสองคนนี้ค่ะดวงคุณแมนคุณเป็กกี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เอาราราศีคุณเป็กกี้ก่อนแล้วกันนะครับเขาเกิดราศีเมถุน
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับจริงๆเนี่ยในในปีใหม่เนี่ยนะครับมันมีข่าวดีหลายอย่างนะครับ
อืม
อืม
คือคือเราก็เจอเรื่องวุ่นวายกันมาหลายปีแล้ว
อืม
ปีนี้ถึงแม้ว่าพระราหูจะเข้าดวงเมืองดาวพฤหัสจะอยู่มุมที่เป็นวินาศกับเมือง
อืม
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งดวงเมืองเนี่ยเกิดในปีขานนะ
อืม
เมืองไทยหลักเมืองเนี่ยที่ตั้งในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยครบสองร้อยสี่สิบปีว้าว
อืม อ
เพราะว่า
ื ม
คือปีขานเนี่ยมันจะแซยิดสี่รอบอะ
ครับ
อืม
คือเมืองไทยเนี่ยหกสิบ หกสิบ หกสิบหกสิบ
อืม
มามาสี่ครั้งนะครับแต่ว่าเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งคือคือด้วยความที่ในปีหกสี่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีดวงดาวอะไรย้ายเลยพอไม่มีดวงดาวอะไรย้ายปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
สี่รอบ อื
มันก็จะอยู่กันไปอย่างนั้นน่ะ
ม
ครับ
แต่ว่าพอปีหกห้าปุ๊บเนี่ยพระราหูซึ่งเป็นดวงดาวสำคัญมากในปีปีใหม่เนี่ย
อืม
อืม
จะย้ายเข้ามานะครับอย่างที่บอกคือพระราหูเนี่ยหมายถึงเรื่องของต่างชาติการที่ต่างชาติย้ายเข้ามานั่นแปลว่าภาคการท่องเที่ยว
อืม
ที่เขาจะได้เงินจาก
ดีขึ้น
นักท่องเที่ยวเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่มกรานะฮะ
อืม
อืม
ต้องเข้าใจว่าเวลาเราพูดว่าดวงปีใหม่เนี่ยบางคนคิดว่าหนึ่งมกราปุ๊บมันจะเริ่มทันที
อืม
เมษา
อืม
แต่ละปีไม่เหมือนกันอย่างอย่างปีนี้ก็เริ่มที่ประมาณเมษา
ครับ
อ่
อื
นะเนี่ย
า
ม
ใครที่แบบกำลังอยู่ในกลุ่มธุรกิจที่หมดความหวังท้อแท้หมดกำลังใจนะครับ
อืม
อืม
แล้วถ้าคุณต้องพึ่งพาชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยก็บอกข่าวดีก่อนนะว่าปีนี้ยังไงให้เข้าสักเมษาไปแล้วเนี่ย
อืม
เลิศ
อืม
จังหวะดวงดาวเนี่ยก็จะพลิกฟื้นกลับมาถ้าพูดถึงเมถุนก่อนเนี่ยเมถุนเนี่ยเป็นราศีที่ดาวการงานเนี่ยมั่นคงที่สุด
โอ้โหคุณเป๊กดีใจด้วยสาธุ
เลิศ เลิศ
คือถ้าเน็ตนัดนัดเฉพาะดวงเฉพาะเรื่องงานนะโชคลาภก็มีเข้ามาด้วย
สาธุ
นี
อ้าว
่
ใครที่เกิดราศีเมถุนนะไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะคุณเป๊ก
ครับ
อืม
นะก็คือ
ค่ะ
อืม
ถือว่าในปีใหม่เนี้ย งานจะลงตัวมาก
โอ้ดีใจ
อืม
แต่ว่างานลงตัวมันไม่ใช่ว่าเอ้ยคุณทำงานอยู่มันก็จะเหมือนเดิมไม่ใช่อย่างนั้นมันอาจจะมีโอกาสใหม่
โอ้ย
อืม
ๆอ่านะครับดังนั้นเนี่ยมกราเนี่ยต้องเตรียมตัวแล้วนะเ
คุณเป๊ก
อืม
ค่ะ
พราะว่าดวงมันดีช่วงเมษา
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะทำจะเริ่มอะไรเนี่ยมกรากุมภามีนาเนี่ยลุยได้เลยเป็น
อืม
อืม
เป็นจังหวะที่ดีของราศีเมถุน
ราศีคุณแมน
คุณแม่มาที่อะไรนะ
วันที่เจ็ดกุมภาครับสองห้าสองหก
ราราศีมังกรก็ถือว่ามีโชคจากการเจรจา
อ่
อื
งาน
า
ม
ขายในหน้าตัวแทน
โอ
ครับ
้
การเจรจาติดต่อพบปะผู้คนใน
เลิศ
อ๋อ
ปีใหม่นี้จะดีมากคุณ
ครับ อ๋อ
อืม
แม่จะได้ได้มิตรที่ดีเข้ามา
อืม
ได้
อืม
ใหม่
ผู้ใหญ่ที่ดีเข้ามาเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันจะไม่เหมือนของเป๊กเขาอยู่เรื่องงาน
อืมอืม
ครับ
แต่ว่าของแม่เนี่ยเขาอยู่ในเรื่องของการติดต่อช่วยเหลือ
อ
อืม
อื
ดังนั้นืเนี่ย
ม
เจ๋ง
ม
ใครราศีมังกรเนี่ยอาชีพอย่างที่บอกอะเซลล์ในหน้าตัวแทน
อืม
คือยิ่งเจรจายิ่งคุยกับคนเยอะๆ
อืม
จะมีโอกาสที่ทำให้เกิดข่าวดีเข้ามา
อ่า
โอ้เลิ ศ
ปีนี้มันเป็นปีขาน
อืม
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในราศีไหนอะดวงเมืองเราตั้งที่ปีขานนะ
ครับ
อืม
โบราณเนี่ยก็เชื่อว่าหลักเมืองก็เป็นหลักชัยของชีวิต
ค่ะ
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยในช่วงเริ่มต้นปีอ่ะก็ต้องหาโอกาสสักครั้งหนึ่งที่เราไปขอพรนะก็คือให้เป็นหลักชัยให้กับชีวิตเราแล้วก็ให้ปีขานซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ลงหลักเมืองในสมัยรัชกาลที่
อืม ไปไหว้ อ่า ครับ
อืม
หนึ่งเนี่ยเป็นปีนี้เป็นปีที่ดี
อืม
สำหรับเราไม่ว่าคุณจะเกิดในปีนักษัตริย์ใดก็ตามเนี่ย
อืม อืม
ก็ไปขอพรที่หลักเมืองกรุงเทพมหานครได้
อ่า
ครบรอบพอดีด้วย
ขอ ขอ
ใช่
รอบพอดี
อ่
ขอสั้
เลยโห
าต้องไป
นๆนะราศี
หายาก
ค่ะแม่
มังกรไปแล้วราศีกุมนะหมอปีเนี้ย
มากพี่
ราศีกุมถ้าเน้นเรื่องเงินราศีกุมมาเป็นอันดับหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เป็นราศีคนรวย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ้เลิศ
นี่
ราศีมีน
ราศีมีนเนี่ยดีโดยภาพรวมใครที่เกิดราศีมีนคือดีในแบบองค์รวมของชีวิต
อ
ก็คือในทุกๆเรื่องนะครับ
ืม
ราศีเมษ
เมษพระราหูเข้านะครับปีนี้มีพระราหูเข้า
โอ้เหรอ
อืม
สองราศีแต่ราศีแรกก็คือราศีเมษแต่โชคดีที่ราหูในตำแหน่งเนี้ยภาษาดวงเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งเทวีโชคมันก็เลยกลายเป็นราหูที่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
อืม
แล้วดวงก็จะดีไหม
ก็เป็นโชคลาภการเงินและก็การค้าขายในเรื่องออนไลน์
ราศีพฤษภ
พฤษภชีวิตพ้นเคราะห์แล้วนะครับใครเกิดราศีนี้เนี่ยโล่งขึ้นแล้วนะครับแล้วก็การเงินก็เด่นโชคลาภก็ดีเป็นราศีที่จะมีโอกาสในเรื่องของการติดต่องานจากทางไกลขึ้นเยอะ
อืม อืม
โอ
อื
นะครับ
้
ม
พฤษภเนี่ยปัญหาเยอะมากคนเจ็บป่วยไข้ไม่สบายในปีที่ผ่านมานะหกสี่เนี่ยราศีพฤษภประมาณ
อืม
หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ
โอ้เหรอหมอ
ื ม
ในปีใหม่นี้เนี่ยดีขึ้นแล้วนะครับ
อืม
พ้นเคราะห์หมดเคราะห์หมดโศกแล้วกรกฎนะครับกรกฎงานหนักนะครับแต่ว่าก็เป็นความก้าวหน้านะครับ
อ่า
อืม
คือเป็นราศีที่เน้นเรื่องการโปรโมทดีกว่าสำหรับใครที่ทำงานประจำได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น
อืม อืม
มีเจ้านายสนับสนุนมีความก้าวหน้าในเรื่องของงานที่ดีขึ้นแต่ว่างานยังหนักขึ้นอยู่นะครับเพราะว่าดาวเสาร์ยังอยู่ก็เป็นราศีที่ต้องแบกภาระรับผิดชอบมากขึ้น
สิงห์
อืม
สิงห์เนี่ย
กำกึ่ง
สิงห์เนี่ยเตือนเรื่องสุขภาพนิดนึงนะครับโอ้โห
อืม
ไอเลย
แม่นโห
ย้ายไปอยู่มังกรค่ะ
อะไร
ครับผม
ไปอยู่มังกรดีแล้วนะครับ
แม่นแม่นพี่ชายแม่นต้องช่วยหน่อย
สิงห์ก็เตือนเรื่องสุขภาพนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าก็เป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเหมือนกันนะครับในปีใหม่นี้
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าให้ดูเรื่องสุขภาพเรื่องจิตใจถ้าเป็นลัคนาก็ต้องระวังเรื่องจิตใจ
อืมอืม
อืม
นะครับราศีสิงห์เนี่ยจะมีโชคเรื่องอสังหานะครับ
โอ
อืม
อ่าที่ดิ้นได้รับโอนอะไรบางอย่างมานะ
อ่า
อ่า
ในปีใหม่นี้จะมีข่าวดีนะครับ
ราศีกันนะหมอ
ราศีกันเด่นเรื่องคู่ถ้ายกเรื่องของราศีสละโสดเนี่ยในปีใหม่นี้ราศีกันครับธรรมชาติราศีกันแต่งงานยากนะครับเพราะว่า สัญลักษณ์เขาเป็นรูปผู้หญิง Virgo
อืมอืม
อืม
เป็นมาจาก virgin หญิงหญิง
อืม
อ่า
สาว
บริสุทธิ์
แต่ว่าในปีนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วใครราศีกันก็เตรียมให้พร้อมนะถ้าหากคุณพร้อมหรือใครที่มีคู่แล้วก็อาจจะเป็นคู่เรื่องของคู่สัญญาหุ้นส่วน
อืม อืม
อืม
เรื่องของการลงทุน
ราศีตุลต้องเอาลึกๆเลยราศีตุล
ราศีตุลเนี่ยพระราหูเข้าในปีใหม่นี้
พระเจ้า
อืม
อ่านะครับ
พี่ก้องเหรอคะ
หมอพูดผิดหรือเปล่า
อ่า
พี่ก้องเหรอพี่ก้อง
ราศีพี่เอง
อ่า
อ๋อ
คือต้องบอกอย่างที่ย้ำอ่ะราหูมันไม่ได้น่ากลัว
เออ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราไม่ดูแลตัวเองอันนี้น่ากลัวข้อดีของราหูเข้าคือจะเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น
อืม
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 คนเป็นนักกีฬาเนี่ยต้องมีดาวราหูเพราะความหมายของราหูคือความมัวเมาลุ่มหลง
อืม
อ๋อ
ถ้าชาวราศีตุลเนี่ยมัวเมาลุ่มหลงไปเรื่องการออกกำลังเนี่ยโอ้โหเราจะแบบ
อืม แข็งแรงไปเลยอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งได้ทุกวันตีเทนนิสได้ทุกวันแต่ถ้าเราไม่ได้ไปไม่ได้ไปลงเรื่องกีฬาเนี่ยเราจะไปมัวเมาลุ่มหลงเรื่องอื่นใครราศีตุลก็ฝากไว้เพราะเรื่องความรักจะเป็นประเด็น
อ่า อืม อ่า
อืม
คน
มาอีกแล้วเหรอ
มาอีกแล้ว
คนราศีตุลเนี่ยคือถ้าไปรักใครเนี่ยในปีใหม่นี้นะ
อืม
โอ้โหมันจะมาแบบหัวปักหัวปั๊มเลย
ค่ะ
ลึบลับลึบลับ
จะดีไหมคะเนี่ย
พฤศจิกพฤศจิก
พิจิกเป็นราศีแห่งนักลงทุนถ้าจะเลือกว่าจะลงทุนกับใครเนี่ยให้ไปลงทุนคนเกิดราศีพิจิกเพราะว่าหนึ่งดวงการเงินเขาแข็งแรงมากเหมือนเราไปลงทุนกับธนาคารเลยนะครับอันที่สองคือดวงเรื่องของการขยับขยายการลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเขาชัดเจนแล้วก็มีความสำเร็จเข้ามาแต่พิจิกยังเป็นราศีที่พ้นเคราะห์ด้วย
อืม อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะดวงดาวเนี่ยส่งผลดีแน่นอนธนู
อ่า
ราศีธนูเลยครับก็ถือว่า เป็นราศีที่มั่นคงในครอบครัวนะครับบ้านที่อยู่อาศัยครอบครัวคือก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหาเยอะนะครับแต่ว่าใครเกิดราศีเนี่ยความลงตัวภายในบ้านภายในครอบครัวจะเกิดขึ้นหรือบางคนอาจจะมีการขยับขยายต่อเติมซ่อมแซมหรือมีบ้านหลังใหม่มีรถคันใหม่
อืม อืม
นะครับธนูก็จัดว่าเป็นราศีที่เรียกว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของความมั่นคงอีกขั้นหนึ่งครับ
อืม
คุณแมนคุณมีของขลังที่บ้านเยอะมากๆเลย
ครับ ชอบเรื่องนี้ตั้งแต่เด็ก
วันนี้คุณวันนี้คุณคุณพกอะไรมาบ้าง แปรงสีฟันไบเซนเตอร์ คุณแมนคุณมีของขลังที่บ้านเยอะมากๆเลย
ครับ ชอบเรื่องนี้ตั้งแต่เด็ก
วันนี้คุณวันนี้คุณคุณพกอะไรมาบ้าง
วันนี้ผมพกข้าวหลามหนองมนเอ้ยไม่ใช่แหมคุณชอบอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
อย่างที่ที่ที่ช้างพูดสิ่งที่ผมชอบมันนึงคือกะลาตาเดียวหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทอง
อ๋อ
โอ้ยวันนี้พกมาพอดีเลยโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
ไหนโทษโทษโทษนะขอดูหน่อยค่ะ
บังเอิญจัง
เออ
อัน
โอ้
บังเอิญมาก
คือ
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้คือของคุณตา
พูดกับเราตาเดียวอยู่
ค่ะ
ผมนะคือของพลโทหม่อมหลวงขาบ
อ่
อืม
แล้วแล้วก็เป็นของโบราณที่
า
อุ้ย
คือถ้าเราเราไปออกรายการเนี่ยมันจะหน้าไม่เหมือนกันหมดอ่ะเดี๋ยวให้พี่ก้องดูก่อน
อ่า
และ
อันเนี้
ลอง
และนี่คือ
ยเป็น
เชิญค่ะ
ป้องกันอะไรคะคุณ
เป็นเป็นจานโบราณคือผมเนี่ยตกผมชอบผมชอบอะไรที่อย่างที่หมอช้างบอกเลขแปดเนี่ยเกี่ยวกับพระราหู
อ่าใช่ใช่
และชีวิตผมเนี่ยรอดตายหวุดหวิดแบบเยอะมากตั้งแต่ตั้งแต่มหนึ่งยันอายุสามสิบผมจะมีเรื่องมีราวที่แบบว่าเกือบไม่รอดไม่รอดแล้วรอดตลอดแล้วก็จะมีผู้ใหญ่มาช่วยตลอดซึ่งผมผมนับถือสองอย่างก็คือพระถุงแม่กับพระราหูแล้วก็มีมีอีกเอาเป้พี่มาเป้พี่มาหน่อยอันที่ผมที่ผม
อ่า
แล้วกะลาตาเดียวนี่คือทำจากมาจากอะไรคะ
นับถือ
ก็กาลาตาเดียวเลยไง
โอ้โห กะลาตาเดียวเนี่ย
มันมีกะลาเหมือนกะลากะลามะพร้าวเนี่ยเหรอฮะ
ต้องเล่า ต้องเล่าให้พี่ก้องฟังก่อนมันเหมือนหนึ่งหนึ่งในหนึ่งในล้านที่มะพร้าวต้นหนึ่งจะมีกะลาตาเดียวเขาเรียกว่ากะลามหาอุดแต่แล้วแต่ตาด้วยแล้วหลวงพ่อน้อยเนี่ยท่านจะมาจารที่วัดศรีสะทอง ต้องวันที่ราหูอมจันทร์เท่านั้นพี่ลองคิดดูว่าฤกษ์ที่จะจารเนี่ยมันน้อยมากๆเพราะฉะนั้นของแท้ๆเนี่ยบนแผ่นดินเนี้ยมันจะหายาก
อ
เพราะว่า
อืมื
ม
ตอนนี้เขาเล่นกันหลักหลายล้านมาก
อันนี้คือช่วยเรื่องเกี่ยวแคล้วคลาดปลอดภัย
ใช่ใช่ก็เป็นกะลาที่แรง
คือคุณก้อง จะจะบอกว่ามวลสารที่เอามาทำวัตถุมงคลเนี่ยมันมีหลายแบบมันมีมวลสารจากธรรมชาติ
อืม
แล้วเป็นมวลสารหรือบางมวลสารประเภทเป็นมวลสารที่หายากเพราะกะลาปกติเนี่ยกะลาเราเห็นเนี่ยเหมือนลูกโบลิ่งมันจะมีสามรู
อืม
ค่ะ
อยู่
อืม
อืม
ข้างบนนะแต่อันใดที่มี
อืม
one shell คือมีตาเดียวเนี่ย อันนี้ถือว่าหายากไม่ได้หายากไม่พอผู้ที่เป็นแบบดังที่สุดในเรื่องของพระราหูเนี่ย
อืม
ก็คือหลวงพ่อน้อย
วัดศรีสะทอง
วัดศรีทอง
อืม
นะเนี่ยสองความยากพอ
อืม
พอมาเจอกันน่ะนะครับโอ้โหนี้แบบ
โอ้โหคุณแมน
พี่ช้างลองดูผมมีกล้องด้วยลองส่องดู
คุณแมนถามไปสิแล้วแล้วอย่างเงี้ย
เห็นเห็นเห็นได้น้อยมากนะปัจจุบัน
อืม
อย่างเงี้ยเหมือนกับที่ไข่ไก่ตัวผู้ไหม
ใช่ครับ
อ่ะ
ยากกว่าคือของ
โห
อืม
โทนสิทธิ์เนี่ยมันเหมือนเคี่ยวหมูตันหรือว่าอัน
ยากนี่
ของอันเนี้ยเหรอ
นั้นคือใช่ครับเพราะว่ามันเป็นกาลาแล้วสมัยนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปเดี๋ยวสมัยนี้หาง่ายพี่ช้างต้องบอกก่อนว่าคนที่ทำสวนมะพร้าวเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าถ้าเจอกะลาตาเดียวให้เอามาให้ผมนะผมซื้อ
อืม
อืม
สองสามพันก็ว่ากันไปแต่สมัยก่อนเนี่ยก่อนจะเจอสักลูกหนึ่งเนี่ยต้องไปหยิบบนต้นด้วยนะไม่ใช่ตกลงมา
ตกลงมาไม่ได้
อ๋อ
คือความเชื่อโบราณนะครับมันกำลังจะหมดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะจานอักขระขอมแต่ละตัวเนี่ยท่านต้องใช้เวลาและสมาธิและฤกษ์งามยามดีสมัยนั้นมันหายาก
อืม อืม
อย่างที่ผมบอกพี่ช้างว่าราหูจะอมจันทร์สักกี่ครั้งในแผ่นดินนี้แล้ว
อ่า อ่า
อืม
จันทรประภามีทั้งกลางคืนกลางวัน
อืม
โอ้โห
อันเนี้ยคือจานครบสูตรก็คือทั้งกลางคืนและกลางวัน
โอ้โห
โอ้ยครบองค์เลย
ใช่ก็ถึงบอกว่าผม
สุริยะบัพพากับจันทบัพพาเนี่ยเขาเป็นทั้งกลางวันกลางคืน
อ่าอันนี้
อันนี้ยากพอกับเขี้ยวเสือตันไอ้
โอ้โห
เขี้ยวเขี้ยว
เขี้ยวเสือกวง
อันนี้เขี้ยวอันนี้เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานอันนี้เป็นเขี้ยว
โอ้โหนี่กระเป๋าคุณเป็น
โอ้คุณ
โอ้โ
ล้าน
มีครบเลยเนาะ
อ่
ห
เนี่ย
ใช่ครับกระเป๋า
า
แล้วก็มีเขี้ยวหมูตันด้วย
เขี้ยวหมูตันก็มี
ยากอันนี้ก็ยาก
ยากแต่ว่าเขี้ยวหมูตันเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องปลุกเสกก็ได้มันคนผมชอบเข้าป่าผมเชื่อไงว่า
โดยตัวมันเองนะ
มันจะมี ผีป่าผีโป่งหรือมันจะปลอดภัยมันเหมือนว่าถ้าเราเข้าป่าไปโดยที่มีของโบราณพวกนี้เหมือนคนโบราณเนี่ยสมัยก่อนเขาก็จะปลอดภัยจากอะไรต่างๆสัตว์
แล้วนั่นน่ะ ไม่กล้ามายุ่ง
อืม
ร้ายสัตว์มีพิษ
และงาช้างผุดน่ะ
งาช้างก็ดีครับงาช้างเขาเรียกว่างาอ่างาช้างกำจัด
ที่นางใช้เรื่องอะไรที่ที่ติด เออ
เป็นช้างที่เขาจะมอบให้กับควานหรือว่าอริยสงฆ์ที่ไปปฏิบัติธรรม
คุณมีไหม
มีแต่ว่าไม่ได้เอามาแต่ว่า
โอ้
โอ้โ
ผมแกะ
พี่แมนนี่ไม่
ห
ของผมแกะเป็นพระพิฆเนศ
ธรรมดา
และเขาเขาผุดน่ะเขากวางผุด
เขาควายคุดไม่ผมไม่มีอันนั้นจะเป็นของพวกของเหนียวเหนียวของของสมัยโจรสมัยก่อนใช้กันโจรที่ขุนพันไปปราบอ่ะเดี๋ยวพูดต่อไปเลยอันนี้ที่ผมนับถือองค์นึงก็คือขุนแผนพายกุมารหลวงปู่ทิมอิสิริโกวัดละหารไร่
เออ โอ
อื้ ม
อันนี้เป็นทรงพิมพ์เล็กครับแล้วก็เป็นสร้อยที่ผมสั่งทำเองเป็นทั้งไม้มะยมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ที่สุดของผมอีกองค์หนึ่งที่แบบผมชอบมากคือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า
อืม โอ้
อื
โอ
แต่
้
อืม
ม
ว่าผมว่าทำเป็นเดคอเรตเป็นแบบว่าปิดทองปิดข้างหน้าไว้ไม่ได้ให้เห็นความดีอยู่ข้างในแ
ตัด อ๋อ อ๋อตลับ
โอ้โห
ต่แกะออกมาดู
อืม
อ่ะ
ได้
โอ้โห
แล้วก็ตะกรุด นารายณ์แปลงรูปพระอาจารย์นองวัดไซขาว
ครับ
คือนั่นแหละเป็นยังไงตะกรุดนี้
ตะกรุดนี้มีเรื่องเล่าครับเพราะว่าอาจารย์นองเนี่ยเป็นคนแรกที่ทำหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดหลังเตารีดที่แพงที่สุดในประเทศไทย
อืม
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 อาจารย์นองเนี่ยท่านอยู่ทางภาคใต้
อืม
แล้วท่านก็นิมิตว่ามีนางไม้นางไม้องค์หนึ่งเนี่ยเรียกท่านไปให้สร้างวัดตอนแรกท่านไม่มีเงินสร้างวัดท่านก็นิมิตเห็นแล้วก็เป็นไม้แม่นางจันเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวด
อืม อื
อันนี้เป็นเรื่อง
อืม
ม
เซนซิทีฟแล้วก็ทำจากปอกลูกปืน
โอ
อันนี้ก็จะมีคา
้
อืม
ถา บางทีแบบจะหนีเมียอย่างเงี้ยก็ท่องแล้วก็โดนก็ยังโดน
อันนี้ไม่ใช่
อ๋อ
ด่าอยู่
แล้วล่ะ อันนี้
อ๋อ
ก็ยังโดนเมียนี่หนี
ไม่ใช่ละ
เพราะเพราะว่าทุกวันนี้มีกล้องวงจรปิดด้วย
ไม่ได้ ใช่ครับใช่ครับเมียนี่คือปราบ
เออ เออ
จับระบบความร้อนได้
ไม่ได้ ของดีผมเยอะนะแต่ผมปราบเมียไม่ได้สัก
ค่ะ
แล้วแล้วไข่ไก่ตัวผู้นี่คือเป็นยังไง
อย่าง ไข่กระตัวผู้ผมไม่ทราบจริงๆพี่พี่ช้าง
เอ้ยคุณคุณก้องนี่ทำไมคุณมีความมีความรู้เฮ้ยไอ้นี่ไม่อยู่ในสคริปต์ปะเนี่ย
พี่ช้างจะเออ
กล้องมีกล้องมี
คุณทำ
ไข่ไก่ตัวผู้
กล้องมีกล้อง
อ๋อพี่
คืออะไรอ่ะพี่
มี
เออ
ก้อง
อ๋อ
เออ
กล้องมีเป็นหินเลยอ่ะ
อ๋อไก่
อ๋อไข่กลายเป็นหินน่ะเหรอ
ส่วนส่วนมากไก่เนี่ยจะเป็นตัวเมียใช่ไหมแต่นี่เป็นไข่ของ
เออ
เห
ตัวผู้
ใช่แต่เป็นหิน
รอ
อ๋อเหรอ
เอออันนี้ไม่เคยได้ยิน
อืม แล้วก็เขาเอาไว้ให้มีคนให้มา เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากิน
อืม อ
อืืม
ม
พี่อ้วนรีเทิร์นน่ะได้อันนั้นไปนะจ๊ะพี่อ้วนน่ะเขาได้อันนั้นไปนะไปไปพร้อมพี่ก้องเขาได้ประหลัดขิกที่ทำจากงาช้างลงอักขระของหลวงพ่อไม่รู้ว่าใหญ่อย่างนี้เลย
โอ้คนนั้นของเยอะคนนั้นของเยอะ อ่า
อื ม
เอาพูดถึงประหลัดขิกให้ดูอันหนึ่ง
อันไหนเออประหลัดขิก
ประหลัดขิกที่ประหลัดขิกที่แพงที่สุดในโลกของหลวงพ่อพี
อ๋อนี่ปราชิกนี่ต้องต้องดู
โอ้ยคุณ
นะวัดสนมลาวโอ้โ
โอ้ตายแล้วคุณ
นี่แมนเธอต้อง
หนี่คุณมีอ่ะ
พี่แมนนี่
แมนแมนเธอต้องไปกับ
อ่ะพี่เบกกี้
โอ้ยสาธุค่ะ
แมนเธอต้องไปกับฉันนะ
อันนี้เนี่ย
เดี๋ยวฉันชวนเธอไป
โอ้ย
อันนี้เนี่ยเป็นหลวงพ่อพีนะวัดสนมลาวซึ่งผมบ
โอ้ย
โอ้โห
อกเลยว่าอ้าวผมผมมีเขี้ยวหมูคุณด้วยหลวงพ่อสวัยวัดปีดาราม
โอ้
อื
โอ้โ
มนี่ไง
โอ้
ห
แกะนี่ไงอ๋อ
สวย
ใช่อันนี้อันนี้
คุณแกะมาเลย
detail ดีมากเป็นหัวชะมดครับเพราะว่าพระธุดงค์สมัยก่อนเนี่ยจะคิดว่าชะมดเนี่ยแปลงกายมาเป็นพระอินทร์
อ๋อเหรอฮะ
อ๋
นี่นี่อัน
อะไรอย่างนี้
อ
นี้เคี่ยวหมูตันเคี่ยวหมูตัน
พี่ช้างอันนี้พิธีก่อนจะรับมาเนี่ยลึกล้ำมากเลยนะต้องมองกระจกแล้วท่องคาถาแล้วก็ต้องเขียนชื่อผมไปในแผ่นทองแล้วก็ยัดเข้าไปตรงนี้แล้วก็เอาเทียนลน
จะเข้าไปข้างในอ๋
โอ
ได้
อ
และช่วยเรื่องอะไร
้
ก็เขาบอกว่าแคล้วคลาดอย่างเงี้ยไอ้กระเป๋าเนี่ยผมพกตอนขี่มอเตอร์ไซค์ไงผมก็ไม่รู้ว่าผมพกเพราะใครให้อะไรมาผมก็เก็บไว้หมด
แคล้วคลาดนะฮะ
แม่อวยพรปีใหม่หน่อย
รวย <laughs> อ่ะ
อ๋อคุ้มเลยคำเดียวจบเลย
ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็สู้ๆแล้วพวกเราเป็นกำลังใจให้ก็จะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันทั้งประเทศ
อ่า
ค่ะ
อ่ะ
ขอให้ทุกคนสู้ๆครับ
สู้ๆขอบคุณแม่คุณเบ๊กอยู่ก่อนนะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
อยากรู้คุณมีของดีอะไรบ้างควักมาโชว์เลย
อ่ะดิฉันอย่าเรียกคำว่าควักดิฉันเปิดโชว์ได้ไหมคะ
อ่า โอเคขอรอดูด้วยได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเปิดใจเลยวันนี้เป๊กบอกได้เลยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งย้ายช่องหนีไปไหนค่ะของดีที่เป๊กจะเอามาเนี่ยบอกเลยว่าดีเลิศ
ครับถ้าอย่างนั้นเออ เออ
อ่าขอบคุณคุณแม่มากนะคะ
เออขอบคุณนะครับพี่ก้องขอบคุณพี่ช้างขอบคุณพี่เป๊กครับ
ขอบคุณพี่แมนค่ะ
ตายเพิ่งรู้ว่าแม่ก็มีของขลังเยอะนะคุณหมอเนาะ
โอ้โหดูดูแบบศักดิ์สิทธิ์ขลังมากเลย
เยอะบ้างของคุณหมอมีเยอะไหมของขลัง
มีสมมติขลังเอาไว้
น้องหมาอะไรไม่ได้นะคะคุณหมอเพราะว่า
คุณเป๊กก็มีของขลังคุณเป๊กนับถืออะไรบ้างของขลังเนี่ย
โอ้จริงๆแล้วเป๊กก็มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเยอะก็คือเป็นพวกสวดมนต์อยู่แล้วค่ะเป๊กชอบสวดมนต์
อืมอืม
แต่วันนี้เป๊กนอกจากจะแบบมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วเป๊กยังมีเครื่องยึดเหนี่ยวผิวหน้ามาอีกด้วย
อ๋อ
ใช่อยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังปีนี้เป๊กสี่สิบสองแล้วค่ะคุณหมอช้างขาแต่ว่าเป๊กวิ่งงานทุกวันเลยนอนน้อยมากทีวีก็ต้องทำค่ะอีเวนต์ก็ต้องมาค่ะลบหน้ามาทีนี้หน้ายับหน้าเยินเลยค่ะ
โอ้โห ไม่แต่วันนี้คุณหน้าคุณเหมือนสามสิบกว่าเนาะ
คุณขากว่าจะปังเนี่ยอดีตเคยพังมาก่อนนะคะคือผิวเป๊กเนี่ยล้างหน้ามานะพี่ก้องคุณหมอผิวเนี่ยหยาบกร้เลยค่ะเป็นคลื่นทั่วหน้าเลยนะคะ
อืม อืม
ริ้วรอยใต้ตาเนี่ยดำคล้ำเป็นเบ้าเลยร่องแก้มลึกอยู่แล้วค่ะตีนกาหางตาสามแยกเนี่ยมาเต็มโดยเฉพาะโหนกรับแสงตรงเนี้ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเป๊กก็เห็นสินค้าในทีวีเนี่ยมีมาขายกันเยอะมากเป็นพิธีกรในรายการค่ะเห็นมาก็เยอะค่ะบางแบรนด์มาแล้วก็หายไป
อืม โอ้โห อืม อืม จริง
แต่ตัวที่เป๊กจะพูดเนี่ยนะคะเขาอยู่มานานแล้วเขาก็ยังขายดีตลอดเลยค่ะแล้วพรีเซนเตอร์ของเขาแต่ละคนนี่นะคะก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจุดเปลี่ยนสำคัญของเป๊กอีกคนหนึ่งเลยก็คือคุณพี่ปานธนพร
อืม โอ
คน้นี้คือปรึกษาเรื่องบุญกันอยู่ตลอดแล้วก็เลยปรึกษาเรื่องนี้ด้วยพอพี่ปานตอกย้ำเป๊กก็เลยยิ่งมั่นใจพี่ปานเนี่ยไม่เคยรับพูดสินค้าให้ใครเลยเป๊กก็เลยตัดสินใจขอน้องการตลาดค่ะกระปุกแดงที่อยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานมาก
ใช่ โอ้โห
ไตรลาจีน่าเนี่ยของเขานะคะไม่ใช่ครีมค่ะคุณหมอช้างค่ะเขาเป็นเซรั่มค่ะแล้วที่สำคัญของเขาเนี่ยเข้มข้นแต่ไม่เหนียวซึมง่ายเราก็คว่ำกระปุกอย่างนี้เลยค่ะ
อืม โอ้
พอลองปุ๊บอะคุณขาเชื่อไหมหน้านุ่มจริงชุ่มชื้นจริงนะคะพอหมดกระปุกปุ๊บทีนี้โทรสั่งเองเลยเอ้าแต่เชื่อไหมใช้ไปสักระยะแฟนถ้าบอกอุ้ยเธอผิวเธอจากหยาบๆอ่ะมันลื่นขึ้นมันเนียนขึ้นริ้วรอยใต้ตาร่องแก้มเนี่ยนะคะที่เป็นริ้วลึกของเป๊กเนี่ยนะตีนกาหน้าผากอ่ะแลดูจางลงเป๊กขออนุญาตถอดแมสโชว์คุณผู้ชมได้ไหมคะคุณพี่ก้อง
อื ม อืม อืม อ่ะเชิญเลยค่ะ
โอ
โอ้จริงเอ้อ
กว่าเป๊กจะออกมาพูดเนี่ยซุ่มใช้อยู่นานมากเลยแล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีเลยเพราะว่าโปรนี้เรียกว่าเป็นโปรต้อนรับปีใหม่ค่ะวันนี้ไม่มีโปรไหนที่ให้เยอะเท่าโปรนี้มาก่อนเลยนะคะ
อืม
มาเผือกร้อนทั้งทีจะน้อยกว่าคนอื่นไม่ได้แต่วันนี้มีให้แค่สองร้อยสายก่อนอื่นคุณกดเลยค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือว่า
โอ้โห อืม
ไลน์ แอดไตรไลจีน่าค่ะ box set ตรงนี้เลยสวยๆปีใหม่เนาะคุณเนาะกล่องแดงเป็นมงคลมาเลยค่ะใน box set ตรงนี้ค่ะมีไซส์ใหญ่สองกระปุกนะคะแถมลิปสติกสีสวยหรูดูแพงและนอกจากนั้นอ่ะเดินทางเที่ยวบ่อยเอาขนาดพกพาไปอีกสองไปยังให้หน้ากากผ้าอีกหนึ่งทั้งหมดเนี้ยค่ะหกชิ้น
อืม โอ้โห
เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทใช้ได้นานสามเดือนตกแล้ววันละสามสิบห้าบาทเท่านั้นคุ้มมากๆสองร้อยสายหมดแล้วหมดเลยนะคะกดที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหรือว่า ไลน์ แอดไตรลาจีน่าค่ะหกชิ้น สองพันเก้าร้อย บาทในวงการบันเทิงคนใช้กันเยอะมากคุณพี่ก้อง
มีใครบ้าง
อาหมูดินหลกคุณพี่ปานธนพร
โอ้โห
คุณพี่แซมยุรนันท์คุณแม่คิมค่ะ
โอ้โห
คุณพี่โนบคุณพี่ปุ้ยพี่มนต์วันค่ะ
โอ้โหขอเพิ่มอีกสักหน่อยได้ไหมสายอ่ะ
ปกติเป๊กให้แค่สองร้อยสายทุกรายการ
ขอนิดนึง
วันนี้จองสิทธิ์ให้ทันค่ะเงินเดือนยังไม่ออกอย่าไปเครียดโทรมาเอาสิทธิ์ให้ทันคุณคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอดไตรลาจีน่ากับ box set ตรงนี้ค่ะสามชิ้นนี่นะคะกระปุกใหญ่กระปุกใหญ่แถมลิปสติกค่ะและแถมนี้ค่ะขนาดพกพาคุณไปเที่ยวไหนก็ไม่ต้องแบกกระปุกใหญ่ไปหน้ากากผ้าอีกหนึ่งค่ะหกชิ้นตรงนี้จ่ายเพียง
อืมอืม
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายค่ะคุณกดที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหรือว่า ไลน์ แอดไตรลาจีน่าค่ะ
ขอบคุณน้องเป๊กมากๆเลยวันนี้นะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ก้อง
ขอบคุณมากเลยครับ
มาให้ความสุขบันเทิงในรายการเรานะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
โอ้สุดยอดเลย
เรา
ช้าง
ครับ
ชอบมากๆขอบคุณแต่ละจีน่าขอบคุณหมอช้างพี่เป๊กน้องแมนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ